ด่ากันกลางไลฟ์สดเสี่ยงระวังคุก สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ทุกวันนี้นะฮะถือได้ว่าเป็นยุคแห่งโซเชียล คนเริ่มขยายวงกว้างในการที่เข้าไปสู่สังคมยุคโซเชียล ทีนี้เมื่อเข้าสู่ยุคโซเชียลนะฮะหลายคนต่างนิสัยต่างที่มาร้อยพ่อพันแม่ นิสัยย่อมไม่เหมือนกัน จึงเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะยิ่งโดยการไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สดหรือ stream สดเนี่ยเป็นการที่เผยแพร่ภาพซึ่งมีการโต้ตอบกันได้ขณะนั้น การกระทบกระทั่งจึงรวดเร็วนะฮะผิดหูกันนิดเดียว บางคนก็อยากโชว์อยากให้เป็นที่ยอมรับมีการคอมเมนต์คนที่ตอบบางครั้งอารมณ์ไม่เม็ดถั่วนะฮะเกิดการโต้ตอบด่ากันกลางไลฟ์สดเลยนะฮะไม่ใช่ไลฟ์อยู่หน้าเตาอย่างเงี้ยคนที่ตอบบอกโอ้โหปี๊ดแตกนะฮะบอกโอ้ยหน้าหนังพลาสติกนะของกูของแท้ของมึงน่ะโอ้เป็นเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยเกิดการด่าโต้ตอบกันนะฮะซึ่งตรงนี้ถ้าเรามาจับกันด้วยเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยเสี่ยงนะฮะเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีได้เหมือนกัน ในเรื่องของการโต้ตอบกันแบบนี้ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าดูหมิ่น การดูหมิ่นนะฮะเขาจะมองดูว่าเป็นการพูดซึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกลดคุณค่านะฮะอย่างเช่นไปด่าเขาเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นหมานะฮะหรือเป็นเต่าเป็นปลาเป็นกบอย่างเงี้ย ตรงนี้กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 393 ของประมวลกฎหมายอาญานะครับผู้ใดดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณานะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าคือพูดต่อหน้าหรือพูดในอินเทอร์เน็ตหรือพูดด้วยการโฆษณานั่นคือโพสต์ live stream นะฮะมีการคอมเมนต์กันตรงนั้นถือเป็นการโฆษณาจะเป็นความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าได้ทันทีเหมือนกัน อีกกรณีหนึ่งนะฮะในกรณีว่ามีการด่ากันในทางเฟซทางไลน์ ในขณะไลฟ์สด เป็นการเอาความไม่จริงมาพูดเขาเรียกว่าใส่ความนะฮะไม่ใช่ว่าด่าเป็นคำหยาบเมื่อกี้เขาเรียกว่าแค่พูดคำหยาบ แต่การเอาความไม่จริงมาพูดนะฮะตรงนี้เขาจะถือว่าเป็นการดู หมิ่นประมาทโทษนะฮะหมิ่นประมาท เอาความไม่จริงมาพูดว่า กรณีนี้กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา326เขาบอกว่าผู้ใดใส่ความผู้อื่นนะฮะต่อบุคคลที่3ในประการที่จะทำให้เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ตรงนี้จะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทและการหมิ่นประมาทถ้าเป็นการกระทำด้วยภาพโฆษณานะฮะตรงนี้เขาจะถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษจะสูงขึ้นคือจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา การหมิ่นประมาทนะฮะอย่างเช่นว่าไปว่าเอาความไม่จริงมาพูดบอกเขาเช่นเป็นคนทุจริตเป็นเมียน้อยเป็น พวกขายตัวเป็นโสเพณีหรือเป็นประเภท ไอ้คนนี้มันหน้าปลอมนะฮะหนังหน้าพลาสติกก็อาจจะถือเข้าข่ายได้นะฮะเพราะว่าเป็นการใส่ความเขาในประการที่ทำให้เขาได้รับการดูถูกและเกลียดชัง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะฮะและถ้าโพสต์ปึ้งลงไปในโซเชียลก็ถือเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษจะจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาท แต่ในข้อกฎหมายนะฮะเขากำหนดว่าในกรณีว่า เขาพูดไลฟ์สดอยู่นะฮะแล้วคุณไปโพสต์ปึ้งไปคอมเมนต์ปึ้งไปด่าเขานะฮะแล้วเขามีการด่าโต้ตอบกลับตรงนี้ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเฮ้ยขิงก็ลาข่าก็แรงต่างฝ่ายต่างด่ากัน ตรงนี้กฎหมายกำหนดว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายตามกฎหมายที่คุณจะไปเอาเรื่องเขาได้ไปแจ้งความเขาได้นะครับ ตรงนี้มีฎีกายืนยันนะครับเป็นฎีกาที่ 1420/2534 ซึ่งในคดีนี้นะครับ ตัวโจทก์มีการฟ้องจำเลยในมาตรา 393 คือดูหมิ่นซึ่งหน้านะฮะซึ่งกรณีโจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยนะฮะต่างสมัครใจดูหมิ่นนะโต้ตอบกันศาลฎีกามองว่ากฎหมายมุ่งคุ้มครองบุคคลซึ่งถูกดูหมิ่นแต่ฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีการโต้ตอบนะฮะการที่ต่างสมัครใจด่ากันไปกันมาตรงนี้ศาลมองว่าไม่ใช่ผู้เสียหายตามมาตรา 393 นะนอกจากนี้ยังมีอีกฎีกาหนึ่งนะครับเป็นกรณีหมิ่นประมาทฎีกาที่ 3745/2527 นะครับซึ่งตรงนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่านายศรีชัยและจำเลยต่างพูดโต้เถียงกันโดยนายศรีชัยต่อว่าจำเลยนะครับว่าจำเลยจะโกงลำเหมือง จำเลยก็มีการพูดโต้ตอบนายศรีชัยว่าตัวนายศรีชัยก็ไปโกงเข้ามาเหมือนกันนะฮะ ปัญหาต้องวินิจฉัยคือว่านายศรีชัยเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งการกล่าวโต้เถียงกันนะครับเป็นการต่างฝ่ายต่างสมัครใจนะครับในการทะเลาะวิวาทศาลฎีกาจึงวินิจฉัยว่านายศรีชัยไม่ใช่ผู้เสียหายตามกฎหมายที่จะมีอำนาจในการฟ้องจำเลยได้ ดังนั้นนะครับต่อไปการที่เรามีการพูดโต้เถียงกันก็ต้องระมัดระวังนะถ้าต่างฝ่ายต่างด่ากันไปด่ากันมากฎหมายจะถือว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายทั้งสองฝ่ายที่จะมีอำนาจในการเข้าไปแจ้งความหรือ ร้องทุกข์หรือฟ้องร้องดำเนินคดีเขาได้นะฮะถือว่าต่างฝ่ายต่างสมัครใจด่าโต้ตอบหรือวิวาทกันตรงนี้ดำเนินคดีไม่ได้ดังนั้นต่อไปนะฮะการที่เราจะพูดจะจานะฮะหรือถูกเขาด่ามาต้องอดทนอดกั้นโดยเฉพาะในยุคโซเชียลนะครับที่สื่อสังคมแพร่กระจายข่าวสารไปได้รวดเร็ว โดยเฉพาะบุคคลสาธารณะนะฮะต้อง ใจเย็นนิดนึงถูกโต้ตอบถูกด่ามาก็ต้องอดทนอดกลั้นมากกว่าคนธรรมดาเป็นพิเศษนะถ้ากรณีเขาด่ามาแล้วตัวเราไม่ด่าตอบโต้เราสามารถที่จะดำเนินคดีกับเขาได้ในทั้งข้อหาดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทหรือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาได้ทั้ง3ข้อหาเลยนะครับ ต่อไปนะฮะถ้าเกิดว่ามีคนด่ามาเราต้องยิ้มรับนะฮะอย่าไปด่าตอบโต้เราจะได้เปรียบถือว่าเป็นผู้เสียหายจะดำเนินคดีก็ได้หรือไม่ดำเนินคดีก็ได้นะครับเดี๋ยวมีเคสสาระความรู้ดีๆเดี๋ยวทนายอานนท์ก็จะแวะนำมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ